มาม่าเมืองปารีสที่ขายอยู่นะคะ โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก แบบมีหลายยี่ห้อมาก นี่คือที่ที่ฝรั่งเศสนะที่เราขายกันนะ ดู แบบมีรถแบบเยอะมาก อันนี้ อันนี้นะที่จะเป็นแบบเผ็ดคูณสองนะ <laughs> ก็จะมีของพวกสาหร่าย พวกแป้งชุบทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เกล็ดขนมปังนั่นนู่นนี่ ข้าวญี่ปุ่นนั่นนู่นนี่นะ คือแบบแบบเยอะมาก อันนี้แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะ เออ แบบเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นบรรดาพวก พวกซอสนะ ซอสหวาน ซอสนะ โซจานะ เออแบบมีเยอะครบครันมากเลยนะทุกคน อันนี้นะเราก็อยู่ที่ Paris Store นะจ๊ะ